ผู้ชมครับวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงทางช่อง 13 สยามไทยนะครับพาผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับสืบเนื่องจากว่าเทศบาลเมืองมุกดาหารเดินทางมาศึกษาดูงานบริษัท TPI โพลีนะครับซึ่งจะมีการร่วมมือกันในการจัด สร้างนะฮะในส่วนของจัดการขยะ มูลฝอยนะฮะแบบพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเทศบาลเมืองมุกดาหารเนี่ยถือว่าเป็นตัวหลักในการที่จะดำเนินการในการจัดกำจัดขยะ แต่ไม่สามารถที่จะมีงบประมาณมาสนับสนุน ทางนายกเทศมนตรีนะฮะเมืองมุกดาหารจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการกำจัดขยะจึงได้มีการ ลงนามนะฮะในการร่วมมือที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาขยะในจังหวัดมุกดาหารครับ ซึ่งอยากจะทราบรายละเอียดหรือยังครับว่าท่านนายกมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะฮะวันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะฮะได้มาสัมภาษณ์ท่านนายกนะฮะที่ท่านจะมาพูดถึงรายละเอียดในการมาศึกษาดูงาน แล้วก็นำโครงการนี้ไปพัฒนาเมืองมุกดาหารครับ สวัสดีครับนายกครับ สวัสดีครับ
ค่ะดิฉันสุวรรณีตั้งปณิธานนท์นายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารนะคะ สืบเนื่องจาก เทศบาลเมืองมุกดาหารนะคะปัจจุบันเนี่ยเป็นคลัสเตอร์ของจังหวัดในการแก้ปัญหาขยะมูลฝอยของจังหวัดมุกดาหารที่ผ่านมา 19-20 ปีที่ทางเทศบาล เคยได้รับงบมาแล้วห่างมาตั้ง 19-20 ปีแต่หลังจากนั้นเราก็พยายามของบประมาณจากทางราชการเพื่อมาแก้ปัญหาขยะของทางเทศบาลของเราแต่เราก็ไม่มีโอกาสได้รับนั้น งบประมาณเพื่อมาแก้ปัญหาซึ่งปัญหาขยะในจังหวัดมุกดาหารขอเรียนว่า ขยะในจังหวัดมุกดาหารเป็นวิกฤตของขยะในจังหวัดมุกดาหารแล้วซึ่งทางเทศบาลต้องหาช่องทางที่จะมาแก้ปัญหาเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ดีกินดีนะคะทางเทศบาลก็เลยมีแนวคิดที่จะ ประกาศหาผู้สนใจที่จะมาแก้ปัญหาในพื้นที่ขยะของเทศบาลซึ่งเป็นคลัสเตอร์ของจังหวัดนะคะแล้ว โชคดีที่บริษัท TPI โพลีนให้ความสนใจมาเสนอที่จะ แก้ปัญหาให้ทางเทศบาลโดยเทศบาลเมืองมุกดาหารไม่ได้ลงทุนเลยทาง TPI ลงทุนให้ 100% และผลประโยชน์ตอบรับ ที่จะส่งคืนให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหาร คำนวณดูแล้วเป็นเงิน700กว่าล้านนะคะที่จะย้อนกลับคืนมาพัฒนาบริหารดูแลพี่น้องประชาชนแล้วสิ่งที่ได้รับมากที่สุดก็คือ ขยะมูลฝอยของจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดใกล้เคียงที่สนใจที่จะมาทิ้งในคลัสเตอร์จังหวัดมุกดาหารในคลัสเตอร์ของเทศบาลเมืองมุกดาหารของเราก็จะได้ กำจัดให้มลภาวะขยะของจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดใกล้เคียงได้หายไป คาดว่าภายในไม่เกิน 2 ปีนี้ TPI ก็จะเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าอยู่ในระหว่างกำลัง ก่อสร้างนะคะ ประกาศให้ TPI เป็นผู้มาลงนาม แก้ปัญหาขยะของเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารแล้วค่ะ
ครับ แล้วในส่วนของ โรงงานนี้เป็นโรงงานลักษณะแบบไหนนะเป็นโรงงานที่กำจัดขยะครับหลังจากได้ไปศึกษามาดู
โรงงานกำจัดขยะโดย ขยะนำเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะผลิตไฟฟ้าได้ 9.9 เมกะวัตต์
แล้ววันนี้เองเนี่ยที่พาในส่วนของประชาชนแล้วหน่วยราชการที่เข้ามาศึกษาดูงานตรงนี้มีหน่วยงานไหนบ้างที่เดินทางมาร่วม
วันนี้ทางเทศบาลเนี่ย ได้รับงบประมาณ TPI สนับสนุนที่จะ ให้พี่น้องประชาชนในเขตรัศมี ที่อยู่ในบ่อขยะนะคะมาดูงานมาดูผลงานของ TPI ที่ดำเนินการกำจัดขยะว่ามีคุณภาพขนาดไหนซึ่งทางเทศบาลจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องในบ่อขยะนี้ก็คือเทศบาลต่างๆที่นำขยะมาทิ้งตรงนี้และเทศบาลต่างๆที่ มีโครงการที่จะนำขยะมากำจัดอยู่ ในพื้นที่บ่อขยะของเทศบาลและพี่น้องประชาชนในชุมชนรอบบ่อขยะเพื่อมาดู สิ่งที่พี่น้องจะได้รับจากบริษัท TPI ที่สนใจมาลงทุนแก้ปัญหาให้เนี่ยว่าเขาดำเนินการยังไงปลอดภัยยังไงเกิดประโยชน์อย่างไรซึ่งวันนี้ทางเทศบาลดิฉันในฐานะที่เป็น ผู้นำในการพาพี่น้องประชาชนพาเทศบาลต่างๆมาดูงานนี้เชื่อว่า เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารโดยรวมอย่างยิ่งนะคะและเชื่อว่าทุกคนเข้าใจและเชื่อมั่นในบริษัท TPI โพลีนที่จะมาแก้ปัญหาขยะในจังหวัดมุกดาหารของเรานะเชื่ออย่างนั้น
ครับสำหรับโรงงานขยะที่สร้างขึ้นมาแล้วคิดว่าจะมีการจ้างคนงานหรือว่าประชากรในพื้นที่ของเราทำงานมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะแน่นอนค่ะ พื้นที่จังหวัดมุกดาหารปัด ขยะบ่อขยะนี่จะมีพี่น้องประชาชนที่ไปเก็บขยะ แล้วเมื่อบริษัทลงมาแก้ปัญหาตรงนี้เขาต้องใช้แรงงานในพื้นที่ ของจังหวัดมุกดาหารพี่น้องทุกคนที่ ทำเก็บขยะอยู่ขณะนี้ทุกคนก็จะอยู่ในระบบการกำจัดขยะของ TPI บริษัท TPI ก็จะจ้างพี่น้องประชาชนนะคะ มาช่วย ทำงานในระบบการแก้ปัญหาขยะ ของบริษัทของเชื่อว่าทุกคนจะได้ มีงานทำในองค์การตรงนี้อย่างยิ่งเลยค่ะเชื่อ
คิดว่าในส่วนของสภาพแวดล้อมที่มีปัญหาอยู่มานาน10 ปีนี้ก็จะดีขึ้นด้วย
แน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้ทุกคนได้ดูโครงการที่ทาง TPI นำเสนอแล้วเมื่อบ่อขยะที่มีพื้นที่ 40 กว่าไร่ของทางเทศบาลได้รับการแก้ปัญหาแล้วณปัจจุบันที่ยังไม่ได้รับการแก้ปัญหาเนี่ยพื้นที่ ที่ดินต่างๆที่อยู่รอบบ่อขยะตอนนี้เนี่ยไม่มีมูลค่าอะไรเลยดิฉันเชื่อว่าถ้าบริษัทเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาแล้วก็ทำปรับปรุงเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นใช้ประโยชน์ เชื่อว่าพื้นที่ที่ดินต่างๆที่อยู่รอบบ่อขยะจะมีมูลค่า แล้วบรรยากาศที่ทาง TPI นำเสนอที่จะ ทำโครงการเป็นสวนสาธารณะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างมูลค่าให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยเชื่อว่าต่อไปเนี่ยทุกคนจะไม่ปฏิเสธที่อยากจะอยู่ใกล้บ่อขยะแล้วมั่นใจว่าทุกคนในจังหวัดมุกดาหารจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากโครงการที่ทางเทศบาลร่วมกับ TPI
ทราบว่ามีโครงการ CSR ที่ทาง TPI ได้มอบให้กับเทศบาลด้วยมีการแจกทุนการศึกษาให้กับนักเรียนและเยาวชนด้วย
มีการแจกทุนการศึกษาต่อเนื่องเลยนะคะมีการแจกทุนแล้วก็ ให้สวัสดิการ กับพี่น้องประชาชนในรอบๆบ่อขยะด้วยค่ะ
รวมมูลค่า700กว่าล้าน
700 กว่าล้านค่ะ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่ท่านนายกนะฮะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการกำจัดขยะเพราะว่าถ้าเกิดว่าขยะมีมากจนล้นเมืองเองเนี่ยก็จะส่งปัญหาในเรื่องของสุขอนามัยนะฮะรวมไปถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะหลังจากที่นายกได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้ก็ได้มีการประสานงานจนสามารถร่วมมือกับ TPI โพลีนะฮะที่จะหาแนวทางในการกำจัดขยะและนำขยะที่ไร้ค่าเนี่ยฮะมาสร้างเป็นพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียนรวมไปถึงมีการจ้างงานในชุมชนคนในพื้นที่เองก็จะได้มีงานทำนะฮะไม่ต้องจากถิ่นไปทำงานต่างถิ่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโดยทางเทศบาลนะคะประกาศโดยทั่วไปเลยนะเปิดเผยเลยว่า ใครที่มีความสนใจมีศักยภาพพอที่จะมาช่วยแก้ปัญหาบ่อขยะตรงนี้
ครับ ครับ
และทางเทศบาลก็มีอยู่หลายบริษัทที่มาเสนอที่จะแก้ปัญหาตรงนี้
ครับ
มี TPI บริษัทที่ชนะการเสนอช่วยแก้ปัญหาขยะให้กับทางเทศบาลค่ะ
ครับสำหรับโครงการนี้นะขอบอกว่าเป็นประกาศของเทศบาลเมืองมุกดาหารนะครับเขาบอกว่าเป็นโครงการที่ร่วม ในการกำจัดขยะมูลฝอยเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะฮะโดยเทศบาลมุกดาหารเนี่ยได้ร่วมกับ TPI โพลีก็ได้ชนะการประมูลด้วยนะครับสิ่งที่เทศบาลเมืองมุกดาหารจะได้นะฮะรับนะฮะตลอด
TPI โพลี
20 ปีก็คือมูลค่า754,301,000 1,190 บาทนะฮะซึ่งก็จะแบ่งแยกออกหลายเป็นหลายข้อนะฮะนอกจากนี้ยังมีงบประมาณในการปรับปรุงภูมิทัศน์นะฮะบ่อฝังกลบในพื้นที่ 44 ไร่ 2 งานนะครับภายหลังที่มีการกำจัดขยะมูลฝอยนะฮะ สำเร็จนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับมูลค่า 15 ล้านบาท แล้วก็รวมไปถึงมีงบประมาณทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนกองทุนละ 4,000 บาทจำนวน 100 กองทุนนะครับรวม 20 ปีเป็นเงิน 8 ล้านบาทโห สิ่งต่างๆที่เทศบาลที่ได้รับนี่เยอะมากจริงๆครับ
เยอะมากค่ะ เพราะว่า TPI เนี่ยยินดีที่จะมาช่วยแก้ปัญหา แล้วก็ยินดีที่จะมาทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหาร
นี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงๆนะฮะได้ลงมาติดตามในการมาดูงานใน TPI โพลีของเทศบาลเมืองมุกดาหาร เพื่อจะนำในเรื่องนี้ไปเผยแพร่ให้กับชุมชนหรือว่าคนที่อยู่ในรอบบริเวณนะฮะจะได้รู้ทราบว่า หลังจากที่มีโครงการนี้แล้วเนี่ยประชาชนในพื้นที่จะได้ประโยชน์อะไร รวมไปถึงสิ่งที่เทศบาลจะได้รับคุณภาพชีวิตเขาจะดีขึ้นอย่างไร ถือว่าเป็นโครงการที่ดีครับสำหรับ โครงการอย่างเงี้ยเองเนี่ยยังอยากมีฝากไปแนะนำจังหวัดอื่นหรือเทศบาลอื่นไหมครับในฐานะเป็นนายกที่จะไปเห็นการศึกษาดูงานมาแล้ว
ค่ะ ก็อยากจะแนะนำจังหวัดอื่นๆนะคะที่มีขยะที่มีปัญหาขยะเช่นเทศบาลเมืองมุกดาหารเนี่ยค่ะ ดิฉันขอยืนยันเลยนะคะว่าบริษัท TPI โพลีนเนี่ยสร้างประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างสูงสุด ก็อยากขอเชิญชวน เทศบาลต่างๆนะคะที่มีปัญหาขยะลองไปศึกษา ทางเทศบาลเมืองมุกดาหารก็ยินดีที่จะให้เทศบาลต่างๆ ที่มีปัญหาขยะเข้ามาศึกษาดูงานในพื้นที่เทศบาลเมืองมุกดาหารด้วยความเต็มใจค่ะ
ครับคาดว่าบ่อขยะนี้จะเริ่ม ปฏิบัติหน้าที่หรือว่าทำงานได้แก้ปัญหาได้เมื่อไหร่ครับ
โครงการนี้เนี่ยเมื่อลงนามในสัญญากับ TPI แล้ว TPI ก็มาสำรวจและก็วางแผนทำโครงสร้างก่อน ใช้เวลาทำโครงสร้างอยู่ 2 ปีนะคะเร็วที่สุดเนี่ย ทางเทศบาลเนี่ยอยากจะให้เร็วที่สุดเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เห็นประโยชน์ชัดเจนขึ้นมา ก็ไม่เกิน 2 ปีนะคะแล้วก็หลังจากนั้นพี่น้องประชาชนก็จะทยอยรับประโยชน์ที่ทาง TPI จัดการกำจัดให้นะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับนายกครับสวัสดีครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเป็นโครงการดีๆที่ทางทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงนะฮะได้ติดตามในการลงพื้นที่ในการมาศึกษาดูงานของเทศบาลเมืองมุกดาหารนะฮะที่มาศึกษาดูงานเกี่ยวกับพีไดโพลีในการที่จะ ให้พีไดโพลีเนี่ยดำเนินการในการกำจัดขยะในเทศบาลรวมไปถึงสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะฮะแก้ปัญหาบ่อขยะที่เป็นปัญหายาวนานกว่า 20 ปีครับ
นายกรัฐมนตรีนะครับท่านนี้นะครับติดตามท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับณปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เดินทางร่วมคณะมานะครับในวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ผมนำเรียน ท่านอนุรักษ์แล้วว่าท่านก็บอกว่าไม่มีพิธีการอะไรนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมต่างๆผมใครขออนุญาตให้ทุกท่านปรบมือให้กับท่านดร.อนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ครับ ผู้ที่ริเริ่มผู้ที่ สร้างไอเดียจนมาถึงวันนี้จนมีการทำสัญญาระหว่าง TPI โพลีนกับเทศบาลเมืองมุกดาหารให้เกิดโครงการนี้เกิดขึ้นที่จะเกิดขึ้นที่เราไปดูที่ บริษัทที่โรงงานมานะครับซึ่งจะเกิดขึ้นเราก็ได้ฟังพร้อมๆกันจะเกิดขึ้นภายใน 2-3 ปีนี้ก็จะเกิดขึ้นในเมืองมุกดาหารเราแล้วนะครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับท่าน นายกสุวรรณีตั้งปณิธานนท์ครับนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารครับ และท่านนนทภูมิตั้งปณิธานนท์ครับอีกครั้งหนึ่งครับเลขาประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับวันนี้บอกว่าจะเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ด้วยนะครับ ถ้า ท่านแขกผู้มีเกียรติขึ้นมาร้องเพลงนะครับท่านนนทภูมิจะ ครับโดยเฉพาะเน้นท่านนายกตอนนี้ได้รายชื่อมา2ท่านแล้วนะครับ
พินิจให้ดี เลขโต๊ดเต็งงวดนี้ จะมีเลขใดเหมาะสม โอ้ว่าแม่ฝัน เห็นหาเลยคว้ามาชม เลือกหกมาผสมแล้วค่าน้ำนมลูกก็ถูกกิน แต่ถึงอย่างไรแม่ไม่หยุดฝัน แม่ขยันจั่วไผ่แต่เช้าลากยาวจนเย็น แม่ ทนกลั้นกลืนฝืนเล่น สูตรคือได้แล้วเพ่นลูกโตเห็นเอ็นเพราะคุณแม่เอ๋ย อันนี้ต้องท่องมากับรถเลยไม่ได้ซ้อมเลยนะ โอ้ ท่องไป ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก โอ้ขอบคุณมากครับน้ำใจนะครับจากเจนามาขึ้นโอเคนะครับ ควรคิดพินิจให้ดี เลขโต๊ดเต็งงวดนี้ จะมีเลขใดเหมาะสม โอ้ว่าแม่ฝัน เห็นห้าเลยคว้ามาชม เลือกเลขหก ประสมแล้วค่าน้ำนมลูกก็ถูกกิน แต่ถึงอย่างไรแม่ไม่หยุดฝัน แม่ขยันจั่วไข่แต่เช้าลากยาวจนเย็น แม่ ทนกล้ำกลืนฝืนเล่น สูตรคือได้แล้วเพ่นลูกโตเห็นเห็นเพราะคุณแม่เอ๋ย เพลงนี้ตั้งใจมอบจริงๆครับมอบจริงๆก็ต้องขอขอบคุณมากในเสียงตบมือเพราะมันเป็นเพลงที่ร้องกันด่วนๆนะครับเพิ่งได้เนื้อมาเดี๋ยวผมจะขอเพลงอีกสักเพลงหนึ่งแล้วก็ลงนะครับขอเป็นเพลงสากลสักเพลงหนึ่งให้มันถูกใจกับท่านดร.อนุรักษ์ที่ท่านอุตส่าห์ตั้งใจพาพวกเรามาสนุกสนานนะครับเป็นเพลงเก่าๆ
ท่านจะเริ่มควักกระเป๋าหรือยังครับ มัน5 เพลงแล้วนะครับท่านไม่ได้แข่ง ถ้าเป็นนักเลงขาแสนตั้งแต่เพลงแรกเลยนะครับ ที่ท่านร้องไป5 เพลง 1 นาที
อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรัก เขาฟ้า แต่ขอให้รักเธอเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
อย่าดึงครับอย่าดึงอย่าดึงครับ
ขอให้เหมือนเดิม
ไม่ดึงนะครับไม่ดึงนะครับ
ไม่ต้องฝืนตัวเองเพราะฉัน ไม่ต้องฝันจะเป็นเหมือนใคร ก็ไปเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนเก่า รักเท่านี้ที่เคยให้ไว้ รักเท่าไหนก็ไม่สำคัญบอกว่ายังรักกันก็การเท่านี้ ไม่ต้องรัก เอาฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ขอให้คลื่นเก่า
FC ครับ FC เรา รักษามารยาทนะครับ FC อย่ากระชากแขนนะครับอย่ากระชากแขนนะ FC ตกเพลงละ20 บาท
นะครับ จบเพลงละ20 บาทครับผม ไม่นี่เขามาด้วยใจ เขามาด้วยใจครับ
อ๋อ
เอาแม่มาด้วยตังค์แล้ว
ดรขอเรียนเชิญท่านเลขาธิการครับ
อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรัก เท่าฟ้า แต่ขอให้รักเธอเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ขอให้เหมือนเดิม คือเก่า เราจะ
ศิลปินเบาๆ
ไม่ต้องมี แต่รัก ไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตามที่ฉันยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ท่านจะเริ่มแจกได้หรือยังครับ
ฝากไปแล้วคำหนึ่ง จึงประทับดวงใจ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ ขอให้เรามั่นคงจิตใจ เข้าไปสรรสร้างความดี ใช่ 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 เราจะรวมใจเป็นหนึ่งเดียว โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มันในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา ใช่ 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 เราจะรวมใจเป็น ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะให้ก็นายกเอาไปหาเสียงได้นะ โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มันในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา ใช่ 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 เราจะรวมใจเป็นหนึ่งเดียวขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านครับ